แดงครับเตะเมืองมันสูงยาวครับจากภูสิงห์ครับทีมงานพ่อเลี้ยงฉักชัยคำรอย นี่จากภูสิงห์ครับ นี่งามศิริ ศิษย์ผู้ใหญ่สนครับทีมงานภูริสาพาเดชนี่จากเมืองจันทร์ครับ แดง น้ำเงินนี่จากภูสิงห์ ศรีสะเกษกันเองครับ แม่รูปร่างจะได้สูงได้ลอยครับ นี่เพชรหรรษา
ดูก่อนดูก่อนค่อยไป มันคนละ20ขึ้นไป เชื่อกูไอ้เหี้ยเคยซื้อแล้ว ดูมวยคู่นี้ก่อน ไอ้เหี้ยคนเยอะเนาะเยอะกว่าอยู่นู่นอีกไอ้เหี้ยไม่กูอยู่นู่นเยอะกว่า มีกั้นแต่นี่ไม่มี
วันนี้5 ยกครับเป็นแฟนครับ20,000 กับ 2,000 บาทครับแดงนี่งามศิริศิษย์ผู้ใหญ่สน น้ำเงินก็เพชรหรรษาวอที่นอนหลวงปู่สวงครับ เดี๋ยวหาให้กับไผอีก เจ้าได้คิวแล้วเจ้าได้คิวได้แล้ว ต้องมาดูครับ5 ยกครับแฟนๆครับ พี่เลี้ยงมุมแดงครับพี่เลี้ยงมุมแดงสีดาได้ป่ะเนี่ยสีดาได้ป่ะแต่นี่บอกดีบอกฟังสีดาได้ป่ะแต่นี่ คนนี้ 22,000อุ้ยแข้งขวาครับ ดอกแข้งขวาไปเพชรหรรษานี่ทีมงานวอเทคโนหลวงปู่สวงครับแฟนๆครับ แข้งขวาครับ เพชร พลอยศิริ แม่รับไปสองเด้งแล้วทีมงานศิษย์ผู้ใหญ่สน ทีบขวาไปจบยกที่หนึ่งครับแฟนๆจบยกที่หนึ่ง
มันเบียดกันอยู่อ่ะ เบียดปะ
ที่สอง นะ ยกที่สองครับแฟนๆครับ ดูว่ายกหุ้ยเอาละดูว่าเข่าแหลมแดงครับเพชรหรรษา เข่าขวาคืนแต่ด้านของงามศิริหักมาโอ้ย ทีมงานพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยครับ โอ้ย ต้องมาดูครับ นี่ท้ายๆได้เป็นอย่างไร 22,000 ครับแฟนๆครับ ต้นกล้ามวยไทย ทีมงานของ เสียเป้านะประสิทธิ์อำไพ เสียสุนันท์เสียรัชชานนท์ท่านสารวัตรสุนันท์นะร่วมกับคณะกรรมการวัดบ้านหนองเหล็กหัวหนอง โอ้ แฟนๆครับกระหึ่มแล้วอย่างนี้ โอ้ 22,000ครับแฟนๆครับ ห้ายกห้ายก โอ้ยทีม น้องนี่จะได้ของ พลอยศิริครับนี่ดูว่ายาวๆครับเพชรหรรษา ชื่อฉันมาก่อนครับแต่ได้ของพลอย สิริ โอ้ต่อยขวาไปเพชรหรรษาแข้งขวามาพลอยสิริ นี่ผู้หน่วยลีอำนาจก็มาแล้วรุ่นใหญ่999ลีร่มเย็น แปะปลาทูทอง โอ้เอาขวา เอ้ย ห้ายกนะเป็นแฟนห้ายก แข้งขวาไปเพชรหรรษา จบยกที่สองก็เป็นแฟนจบอันสองครับ
เอาทีมงานข้าวโอ๊ตเอามาเพิ่มอีก200
นี่ไง ไปคุยอีก มันใช้เงิน10 บาทเลยนะพี่
เกมยก3ครึ่งทางครับ งามศิริศิษย์ผู้ใหญ่สนกับเพชรหรรษาครับ 20,000 กับ 2,000 โอ้งามศิริมีลูกขวางครับนี่แทงขวา นี่เอาแยกครับอาจารย์พีระสุราวุฒิ เอา ตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ก็อื้ออึงเลยครับ เสียเซ็งบุญใหญ่ไว้ยังไงเสียเซ็ง ต้อนรับด้วยนะครับพี่บุญใหญ่999เอา ออกได้ออกครับยก3ครึ่งทาง ทีมงานฝั่งแดงนี่เข้าวินไปแล้ว2เอาขวา น้ำเงินจากภูสิงห์ครับ 5 ยกนะครับ นี่แค่ยก3ครึ่งทางทำได้ต้องทำครับ 20,000 กับ 2,000 เดิมพันเยอะ ขวาไปตามด้วยหมัดยังไม่ถึง ดักด้วยซ้ายครับงามศิริ เพชรหรรษานี่ได้ช่วงได้ลอย ทีซ้ายโอ้โหโดนบังขวาตรงครับ หมดยกที่3นะครับ นี่คู่ต่อไปคู่5นี่ลงตัวกันที่ 4,000 กับ 400
น้องเบมครับน้องเบม น้องเบมน้องครูอะคาเดมี่ครับ ยกที่4ครับเป็นแฟนครับยกที่4
ยก4ครับ 20,000 กับ 2,000 เดินจันกับภูสิงห์ครับ งามศิริศิษย์ผู้ใหญ่สนฝั่งแดง นี่กระแทกด้วยซ้ายครับ ไม่ทราบว่าฝั่งน้ำเงินคิดอะไรครับเพชรหรรษา ได้ช่วงได้ร้อยเอาขวามาคืนด้วยหมัดครับ มา เดินแล้วเดินแล้วเพชรหรรษา เตะแข้งขวาไป ยังเป็นเกมไม่ต่อเนื่องครับ ทีมงานลูกบ้านเทินมาถึงแล้วแจ้งด้วยทีมงานลูกบ้านเทิน ออกได้ออกนะครับกินช้านี่ 22,000 อาจไปอยู่ฝั่งตรงข้าม หมดยกที่ 4 นะครับ
โอ้ยนี่ครับแฟนๆครับถือว่าจะเป็นต้นกล้ามวยไทยแต่ว่าเนี่ยตลาดหลัก
เอาลุ้นกันต่อเกมยก 5 ยกสุดท้าย 22,000 เอา เกมยกสุดท้ายครับ ดูว่าการแก้เกมของแต่ละฝั่งเอายังไง คนเป็นต่อชกยังไงคนเป็นรองชกยังไงครับ
พี่เลี้ยงบอกว่าเดินได้เร็วเดินได้เร็ว เร็วใกล้โอ้ยแข้งขวาต่อยขวากินไป เป็นต้นกล้ามวยไทยของทีมงานวอเทโนหลวงปู่อุ้ยแข้งขวาครับต่อยขวา ต้องต่อเนื่องนะต้องต่อเนื่อง รายการมวยที่ฝากกันมาก็ต้องรอครับต้องรอก่อนนะให้เข้าที่เข้าทางเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะ ว่ามีที่ไหนบ้าง โอ้ยโดนยันหลักครับ นี่งามศิริ
เกมช่วงปลายยกสุดท้ายครับ สถานการณ์หมดยกสุดท้าย
จบยกที่5ยกสุดท้ายรับที่จ่าสิบเอกอุทัยสมศรีนี่ต้อนรับท่านนายกบุญเมจันศิลาครับ birthday 8 เมษายนครับมาแล้วนี่ท่านผู้ใหญ่ราตรี โอ้ไปที่ครับโอ้ยสามเด้งแล้วทีมงานภูริสาพานิช แต่ทีมงานสื่อสารเอื้อสัมพันธ์ ยอดพยัคฆ์วอคู่สร้างศิษย์ผู้ใหญ่สน